ช่วงกินเที่ยวกับป้าเล็ก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ วันนี้พามาเดินตลาดเย็นสูงเนินนะคะ ก็มาเจอร้านนี้ค่ะ ของดีค่ะ ของป่านะคะ รังผึ้งค่ะ ป้าเล็กก็เลยคว้ามาหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็รังผึ้งสดๆนะคะ ร้านนี้จะขายไส้กรอกอีสานนะคะ จะเป็นไส้กรอกเนื้อแล้วก็ไส้กรอกหมูแล้วก็หม่ำค่ะ อ่าคนขายนะคะเขาจะหูไม่ค่อยได้ยินเสียงเรานะคะ เราจะต้องเปิดแมสแล้วให้เขาอ่านปากค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดนะคะ อยู่เขตอำเภอสูงเนินมาตลาดเย็นก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ขายดีมากๆเห็นไหมคะ ก็คนรุมค่ะ หมดแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะยังไม่ทันเดินออกจากร้านเลยค่ะ คนมารุมหมดแล้วค่ะ รังผึ้งนะคะ ไส้กรอกอร่อยนะคะ ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
ห้าค่ะ ค่ะสามพัน
ไส้กรอกหมูก็อร่อย
หมดเลย
นี่นะคะ ตลาดเย็นสูงเนินค่ะ
เลือกเลยค่ะ มีวุ้นเส้น มีหมูข้าว มีหม่ำหมู มีหม่ำเนื้อ แล้วก็มีเนื้อ